ท่านที่กำลังเตรียมตัวที่จะเข้ารับการสรรหาใน สายงานผู้บริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แล้วก็ท่านที่กำลังเตรียมตัวที่จะเข้ารับการสรรหาในตำแหน่งปลัดในระดับสูง ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งในการสรรหาในรอบนี้ ชัดเจนว่าในประกาศขอบเขตเนื้อหาในการออกข้อสอบนั้นท่านจะต้องเข้ารับการทดสอบสมรรถนะทางการบริหารตามมาตรฐานกำหนดตำแหน่ง ในตำแหน่งปลัดระดับสูงถ้าหากว่าท่านมาดู ในมาตรฐานกำหนดตำแหน่ง ในมาตรฐานกำหนดตำแหน่ง ของปลัดระดับสูงเราจะเห็นตัวชี้วัด ของระดับสมรรถนะในแต่ละตัวเนี่ยนะครับ นี่คือสมรรถนะประจำผู้บริหาร 4 สมรรถนะ ในตำแหน่งปลัดระดับสูงครับ ตัวที่ 1 ก็คือเรื่องของการเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงต้องการตัวชี้วัด คือต้องการให้ท่านแสดงคุณลักษณะ ในการเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลง ของตำแหน่งปลัดในระดับสูงเนี่ย ในระดับที่ 4 ครับ ต้องการตัวชี้วัดในระดับที่ 4 ความสามารถในการเป็นผู้นำก็ต้องการในระดับที่ 4 ความสามารถในการพัฒนาคนก็ต้องการระดับที่ 4 การคิดในเชิงกลยุทธ์ก็ต้องการระดับที่ 4 นี่คือสิ่งที่ ต้องการตามมาตรฐาน กำหนดตำแหน่ง และตัวชี้วัดในแต่ละตัวเนี่ยมันคืออะไร จะหาข้อมูลจะไปเรียนรู้ถึง ตัวชี้วัด ในแต่ละตัว ได้อย่างไร วิธีการในการทำความเข้าใจและจะทำให้ท่านสอบได้ในระดับต้นๆในรอบนี้ ไม่ใช่เพียงแค่เอาประสบการณ์เอาทักษะที่ท่านมี ไปตัดสินใจเลือกคำตอบในห้องสอบเพียงแค่อย่างเดียวครับ ในเรื่องของประสบการณ์ที่ท่านมีสามารถช่วยท่านได้ครึ่งหนึ่งครับ และอีกครึ่งหนึ่งต้องเกิดจากการเรียนรู้เกิดจากสิ่งใหม่ อย่างเรื่องของการเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงตัวชี้วัดที่ 4 ในคู่มือสมรรถนะ ของพี่วุฒิเพื่อนก็จะมีคู่มือสมรรถนะเอาไว้ให้ เรื่องของการเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงในระดับที่ 4 อยู่ตรงนี้ครับ ท่าน จะต้องแสดง พฤติกรรมหรือแสดงความสามารถ ให้เห็นว่า ท่านสามารถที่จะเตรียมแผนการปรับเปลี่ยน <coughs> อย่างเป็นระบบ เตรียมแผน เป็นขั้นเป็นตอน ชัดเจนปฏิบัติได้จริง ทำให้องค์กรหรือว่าหน่วยงานสามารถที่จะรับมือกับการเปลี่ยนแปลง ได้อย่างมีประสิทธิภาพ คำว่าการเปลี่ยนแปลงในที่นี้ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของเศรษฐกิจสังคมการเมืองสภาพแวดล้อมหรือการเปลี่ยนแปลงในพื้นที่ของท่าน และจะต้องสามารถสร้างแรงจูงใจ ให้ผู้สนับสนุน สร้างการยอมรับจากความ challenge หรือท้าทาย ให้เห็นโทษของการนิ่งเฉยและเห็นถึงประโยชน์ของการปรับเปลี่ยนและการเปลี่ยนแปลงในสภาวะการปัจจุบัน และอยากมีส่วนร่วมให้เกิดการเปลี่ยนแปลง นอกจากนี้ครับ <coughs> การเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลง จะต้องแสดงเห็นว่าความเป็นผู้นำของท่านเนี่ย ท่านต้องเป็นผู้นำในการปรับเปลี่ยนทั้งองค์กร และก็หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง รวมไปถึงผลักดันให้เกิดการเปลี่ยน ดำเนินการไปอย่างราบรื่นและก็ประสบความสำเร็จ ด้วยวิธีดำเนินการที่เหมาะสม คือต้องเปลี่ยนแปลงและต้องสำเร็จ ท่านจะต้องวิเคราะห์ทิศทางกลยุทธ์นโยบายแล้วก็ผลกระทบต่างๆที่ จะเกิดขึ้นทั้งในภาพรวมทั้งสังคมการเมืองเศรษฐกิจอุตสาหกรรม เพื่อกำหนดแผน กลยุทธ์ ขององค์กรของหน่วยงานปรับเปลี่ยนหรือเกิดการเปลี่ยนแปลงให้สอดคล้องกับสถานการณ์ของประเทศและก็ภาวะปัจจุบัน ท่านที่จะสอบในตำแหน่งปลัดระดับสูงทำความเข้าใจตัวชี้วัด ไปดูคำอธิบายของระดับของสมรรถนะในแต่ละตัวซึ่งคนที่จะสอบตำแหน่งปลัดระดับสูงเนี่ยตัวชี้วัด ในแต่ละตัวเนี่ยมันเกิดขึ้นต่อเนื่องจากกับที่1ที่2ที่3ที่4มา แต่ว่าท่านจะเรียนรู้ในตัวชี้วัดระดับที่5ท่านต้องย้อนกลับไปดูตัวชี้วัดที่1ที่2ที่3ที่4และมาแสดงออกระดับที่5ซึ่งในตัวชี้วัดตามคู่มือสมรรถนะของพี่เพื่อนเนี่ยเห็นว่า จะต้องแสดงพฤติกรรมในระดับที่4ระดับที่4ต้องแสดงพฤติกรรมระดับที่3ระดับที่3ก็แสดงพฤติกรรมระดับที่2นี่เวลามาทำข้อสอบ เมื่อเราเข้าใจในพฤติกรรมตรงนี้ อย่างในข้อสอบเนี่ยนะครับ ในคำถามที่1ครับ นี่เป็นคำถามที่ ใช้ในการทดสอบสมรรถนะ ในระดับที่4คำถามนี้นะครับ ที่ถามว่า องค์กรของท่านเนี่ย กำลังเผชิญกับการเปลี่ยนแปลง องค์กรของท่าน กำลังเผชิญกับการเปลี่ยนแปลง จากนโยบายรัฐบาลใหม่เฮ้ยอันนี้มันสอดคล้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน ถูกไหม ซึ่งขัดแย้งกับแนวทางในการดำเนินการเดิม และคำถามที่วัดถึงสมรรถนะของท่านเนี่ยนะครับเขาก็จะถามว่า แล้วท่าน จะทำ อย่างไร นะคำถามนี้นะครับเป็นคำถามที่ดีมากสอดคล้องกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ในปัจจุบันก็คือมีการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง มีการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลนั้นก็เชื่อว่านโยบายของรัฐบาลเนี่ยจะต้อง ถูกปรับเปลี่ยน ตามสถานการณ์ที่เป็นปัจจุบัน คำถามนี้นะครับวัดถึงสมรรถนะในการเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลง Change Leadership ซึ่ง ท่านจะต้องแสดงให้เห็นว่า ไม่ใช่แค่ ยอมรับนโยบาย แต่จะต้องบริหารจัดการความขัดแย้ง ขับเคลื่อนทีมงานองค์กร สร้างความมั่นใจให้กับประชาชน ทำยังไง <coughs> คำถามไม่ถามว่า องค์กรนะครับ กำลังเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จากนโยบายของรัฐบาลใหม่ ซึ่ง ขัดแย้งกับแนวทางดำเนินงานเดิม ท่านจะทำอย่างไรเพื่อเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลง หลักการในข้อนี้นะครับ เอาหลักการก่อนนะอย่าเพิ่งไปดูอย่าเพิ่งเอาประสบการณ์ที่ท่านมีไปดูช้อยดูตัวเลือกได้ตอบ ในการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์กับพี่วุฒิและเพื่อนจะไม่ให้ท่าน อ่านคำถามแล้วมาเลือกคำตอบทันที ท่านต้องได้หลักการในการคิดได้หลักในการวิเคราะห์ ซึ่งหลักการในข้อนี้นะครับ 1เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงแบบนี้นะครับ เปลี่ยนแปลงนโยบายรัฐบาลนะ จะต้องยอมรับแล้วก็ทำความเข้าใจในนโยบายก่อน คำว่ายอมรับทำความเข้าใจในนโยบายก็คือท่านจะต้องศึกษารายละเอียดในเชิงลึกของนโยบาย วิเคราะห์หรือว่าแยกแยะผลกระทบต่อองค์กรทั้งในด้านบวก แล้วก็ในด้านที่ต้องปรับตัว ท่านจะต้องสื่อสารอย่างโปร่งใสครับ คำว่าสื่อสารอย่างโปร่งใสทำยังไง ก็ชี้แจงบุคลากรในทุกระดับให้เข้าใจว่าเหตุใดต้องปรับเปลี่ยน สร้างการมีส่วนร่วม ลดความต้านทานโดยการเปิดเวทีรับฟังข้อกังวล นอกจากนี้ครับ ก่อนที่จะไปเลือกคำตอบหลักการที่ต้องมีต้องเชื่อมโยงกับพันธกิจเดิมครับ แปลงนโยบายใหม่ ให้เข้ากับเป้าหมาย ให้เข้ากับวิสัยทัศน์เดิมขององค์กรของหน่วยงาน ย้ำว่าการเปลี่ยนแปลงนะครับไม่ใช่เป็นการล้มล้างสิ่งเก่าแต่เป็นการต่อยอดปรับปรุง ของเดิม ท่านจะต้องมีทักษะในการบริหารการเปลี่ยนแปลงอย่างเป็นระบบ กำหนดแผนในการปรับเปลี่ยนทีละขั้นตอน จัดหาบุคลากร อบรมพัฒนาทักษะใหม่ ให้กับบุคลากร แต่งตั้งทีม ที่ นำพาองค์กร ไปข้างหน้าให้ได้สร้างแรงบันดาลใจสร้างความเชื่อมั่น เป็นแบบอย่างของการยอมรับของการเปลี่ยนแปลง ท่านจะต้องสื่อสารเชิงบวก มุ่งประโยชน์ต่อประชาชนและผู้รับบริการ และที่สำคัญครับเมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงสิ่งหนึ่งที่จะเป็นคีย์ที่บ่งบอกว่าท่าน ได้เกิดการเปลี่ยนแปลง อย่างเป็นระบบเนี่ยก็คือท่านจะต้อง ติดตามประเมินผลมีระบบของการติดตามความก้าวหน้า ปรับแนวทางในการแก้ไขเมื่อพบปัญหา ซึ่งคำถามในข้อนี้นะครับ ถ้าหากว่าท่านมาเลือกข้อกอไก่ รอให้ ระดับนโยบายออกคำสั่งอย่างชัดเจนก่อน รอ บางเรื่องบางอย่างท่านรอไม่ได้การรอตรงนี้นะครับ ในหลัก ที่เป็นแง่คิดว่าทำไมเราไม่รอ หรือเรารอกรณีไหนเราไม่รอกรณีไหน พี่วุฒิและเพื่อนอธิบายเพิ่มเติมในห้องเรียนออนไลน์นะครับซึ่งท่านได้หลักการละในเรื่องของคำว่ารอเนี่ยแต่ละคำล้วนแต่บ่งบอกถึงคุณลักษณะหรือพฤติกรรมที่ท่าน แสดงออก ในข้อนี้ <coughs> สื่อสาร กับพนักงานว่าควรอดทนและทำงานเดิมต่อ สื่อสารว่าอดทนและให้ทำงานเดิมต่อทำงานตามเดิมเนี่ยนะครับเหมือนกับไม่ยอมเปลี่ยนแปลงนะ ซึ่ง เขาก็บอกอยู่แล้วว่าท่านจะต้องแสดงถึงความเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลง ความหมายคำจำกัดความของการเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงท่านจะต้อง ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงถ้าว่าท่านทำงานตามเดิมนั่นคือไม่ยอมเปลี่ยนแปลง สิ่งใด ที่ ถึงคราวต้องเปลี่ยนแปลงคือจริงๆแล้วมันมีการเปลี่ยนแปลงที่เป็นแบบพลวัตมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว ถ้าหากว่าเราไม่ยอมปรับตัวไม่ยอมเปลี่ยนแปลง ก็ต้องสูญพันธุ์ไป หรือหายไป เหมือน สัตว์ในตำนาน บางประเภท ที่เมื่อสังคมโลกเขาเปลี่ยนแปลงแล้วไม่ยอมเปลี่ยนแปลง สุดท้ายก็ สูญพันธุ์ ในข้อนี้นะครับ หลักการเดียวกันครับในอย่างในข้อคอควายเนี่ยถ้าหากว่าท่านวิเคราะห์ นโยบายใหม่อย่างรอบด้านแล้วก็ปรับกลยุทธ์องค์กรให้สอดคล้อง พร้อมสื่อสารในเชิงบวก การสื่อสารในเชิงบวก เท่ากับว่าท่านพยายามที่จะสร้างทัศนคติ ในเชิงบวก มีผลงานการวิจัยที่เชื่อได้ว่าผู้ที่มีทัศนคติในเชิงบวก จะเป็นผู้ที่ มี ความสุขในชีวิต ผู้ที่มี ทัศนคติในเชิงบวก จะเป็นผู้ที่ ประสบ ความสำเร็จในชีวิตมากกว่าคนที่มีทัศนคติในเชิงลบ ท่านอาจจะเคยได้ยินคำว่าคิดดีทำดีมันก็จะได้ดี แต่ถ้าหากว่า เอาคำพูดในเชิงวิชาการก็คือ ผลของการวิจัย ชี้เห็นว่าคนที่มีทัศนคติในเชิงบวกเนี่ยจะเป็นผู้ที่มีความสุขและก็มีความสำเร็จในชีวิตมากกว่าคนที่มีทัศนคติในเชิงลบ คนที่มีทัศนคติในเชิงลบ เจออะไรมันก็เป็นทุกข์เจออะไรก็ เจอแต่เรื่องเลวร้ายเจอแต่สิ่งที่ เจออะไรก็มันก็ล้วนแต่เป็นปัญหาเป็นอุปสรรคทั้งหมดเลย เหมือนกับในสมองของคนเราถ้าหากว่าเราเติมแต่สิ่งที่ดีเติมแต่สิ่งที่ดีเข้าไปในสมอง วันหนึ่งที่เราต้องแก้ปัญหา เราก็สามารถที่แก้ปัญหา ได้ในสิ่งที่ดีๆ ถ้าหากว่าเราเจอแต่เติมแต่สิ่งที่มันลบๆเติมแต่สิ่งที่มันเป็นภาพลบ วันหนึ่งก็ต้องแก้ไขปัญหาเราก็เอาสมองลบออกมาใช้ในการแก้ไขปัญหาซึ่ง มันก็ยังต้องมันก็ลบลบลบไปเรื่อยๆอ่ะ สิ่งเหล่านี้นะครับเป็นทักษะในการคิดเป็นทักษะในการ ตัดสินใจในการแก้ไขปัญหาที่ต้องเรียนรู้ การทดสอบสมรรถนะบางท่านบอกว่า ง่าย มีประสบการณ์มีทักษะมีประสบการณ์เยอะ ใช่ครับแต่หลักการจริงๆแล้วเนี่ย การทดสอบสมรรถนะมีผลของการศึกษาของการวิจัยเชื่อได้ว่าคนที่ทดสอบสมรรถนะ ประสบการณ์ของท่านนำมาใช้จริงในการสอบได้ครึ่งหนึ่ง และอีกครึ่งหนึ่งต้องเกิดจากการเรียนรู้ เกิดจากการศึกษาเกิดจากการแสวงหาความรู้ เลยบอกว่าการทดสอบสมรรถนะนะครับ ครึ่งหนึ่งที่ว่านี้คือเป็นเรื่องของพรสวรรค์ เป็นเรื่องของสิ่งที่ท่านมีติดตัวมาตั้งแต่กำเนิด เช่นคนที่มีทักษะในการเล่นฟุตบอล คนที่มีทักษะในการเล่นฟุตบอลเขาเหมือนกับคนบางคนที่เป็นนักกีฬาเขาจะมีทักษะในกีฬาในด้านนั้นๆเนี่ย คือเหมือนกับ เขาจะมีทักษะ ที่ก็เป็นเรื่องของพรสวรรค์แต่ถ้าหากว่าคนที่เป็นนักกีฬาเป็นนักกีฬาฟุตบอลอย่างเงี้ย ถึงแม้ว่าเขามีทักษะในการเล่นฟุตบอลแต่ก็ต้องมีโค้ชมีกัปตันมีเทรนเนอร์ ตรงนี้นะครับที่ชี้เห็นว่าคนที่จะเข้ารับการทดสอบสมรรถนะ ท่านอย่าประมาทนะครับ ท่านอย่าคิดว่าท่านมีประสบการณ์เป็นผู้บริหารเป็นข้าราชการมาก่อน มีประสบการณ์ในการทำงานมาเยอะ แต่นั่นคือครึ่งหนึ่ง ของสิ่งที่ท่าน จะนำมาใช้ในการสอบ แต่ครึ่งหนึ่งจะต้องมาจากการเรียนรู้มาจากการฝึกฝนมาจากการพัฒนามาจากประสบการณ์ใหม่ๆของท่าน ในการสอบในรอบนี้ มีอัตราว่าง ถือว่าเยอะแต่ผู้ที่มีคุณสมบัติในการสอบแข่งขันก็เยอะตาม น่าจะมีผู้ที่ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ ทุกตำแหน่งในรอบนี้แต่งตั้งครั้งแรกในวัน 17,000 อัตรา แต่มีผู้ที่มีคุณสมบัติที่จะสอบวัน 60,000 นั่นก็จะมีคนที่ พลาดโอกาสนี้เนี่ยประมาณ 40,000 ถึง 50,000 คน ที่สอบแล้วก็ยังไม่ได้การแต่งตั้งในรอบแรกนี้นะครับ การสอบในครั้งนี้ไม่ต่างจากการสอบแข่งขันนะครับ เพราะคนที่สอบได้ คะแนนมากที่สุดจะเป็นผู้ที่มีสิทธิ์ที่จะไปเลือก สถานที่ที่จะไปรับคำสั่งแต่งตั้งก่อน แล้วก็ในอนาคตการสรรหาน่าจะมีวิธีการมีรูปแบบที่เปลี่ยนไป ซึ่งในโอกาสนี้นะครับถือว่าเป็นโอกาส ที่ท่านจะต้องมีความเชื่อว่า เป็นไปได้ที่จะทำให้ท่านสอบได้ในรอบนี้ ท่านที่กำลังเตรียมตัวสอบในตำแหน่งปลัดในระดับสูง ท่านไปเจอเพื่อนๆที่กำลังจะเตรียมตัวสอบปลัดระดับสูงด้วยกัน สแกน QR Code กดเพิ่มเพื่อนเข้าไปในกลุ่มไลน์นี้นะครับ ซึ่งเป็นกลุ่มไลน์ที่ ท่านที่จะสอบตำแหน่งปลัดสูงเนี่ย ใช้เป็นพื้นที่ในการแชร์ในการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ แนวความคิดทักษะประสบการณ์ รวมถึงตัวอย่างข้อสอบแนวข้อสอบอย่างแนวข้อสอบข้อเมื่อกี้นะครับ ท่านก็เข้าไปดาวน์โหลดเข้าไปฝึกทำ ไปดาวน์โหลดจากกลุ่มไลน์นี้นะครับแล้วก็ไปฝึกทำได้จากกลุ่มไลน์นี้นะครับ ปิดโอกาสพลาดเพิ่มโอกาสในการสอบได้ท่านสามารถที่จะเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์ไปกับพี่วุฒิและเพื่อนได้ทุกคนทุกแห่งบนโลกใบนี้ แล้วก็เป็นอิสระของผู้เรียนด้วยนะครับท่านสามารถที่จะรับชมสดได้และก็สามารถที่จะชมย้อนหลังได้ทุกคนทุกแห่งบนโลกใบนี้ เราเข้าใจครับว่าในช่วงของ การทำงานในช่วงแบบนี้นะครับมีภาระงานค่อนข้างที่จะเยอะ ท่านที่อยู่ในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ทุกแห่งต้องปิดงบประมาณในปีงบประมาณนี้ 30 กันยายนนี้และในขณะเดียวกันองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ประเภทของอบต.ก็ต้องเตรียมการในการเลือกตั้ง ท่านที่เป็นปลัดต้องเป็นผอ.กกต.เนี่ยที่จะเริ่มขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ ปิดโอกาสพลาดเพิ่มโอกาสในการสอบได้เรียนรู้ออนไลน์ไปกับพี่วุฒิและเพื่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับขอบคุณที่กดติดตามช่องนี้เอาไว้ขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์ผู้บอกต่อลิงก์นี้เผยแพร่สาธารณะนะครับมีลิงก์รับกลุ่มปิดเฉพาะคนที่ลงทะเบียนต่างหากนะครับดูรายละเอียดเรียนรู้ออนไลน์เต็มรูปแบบสแกน QR Code กดเพิ่มเข้าไปในกลุ่มไลน์นี้คลิปนี้สวัสดีครับ